What you did in the dark. So light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up. I'm on fire.
เช้าวันใหม่เช้าวันใหม่ เฮ้ย อะไรแบล็กรู้ไหมวันนี้มันอะไรวันอะไรวะเครื่องเตือนในชิบหาย วันฝนตกไง โอ้ยโอเคสวัสดีกันด้วยนะฮะ สวัสดีกันด้วยแล้วก็วันนี้ มาพบกับอ้าว I lost my favorite axe ฉัน เสียอะไรวะฉันเสียขวานที่รักของฉันไปอ่ะ ถ้านายเห็นแล้วก็เอาคืนฉันอย่างโดยด่วนเลยนะฉันอยากได้มันมากตอนนี้ไม่มีเลย แต่ฉันจะให้250โอ้โหหาขวานแค่นี้ โอ้ easy ไม่อ่านในพวกนี้มันยาวเกิน เดี๋ยว โอเคนะฮะ แล้วก็ เราจะไปหาขวานของ ใครวะ ของโรบินนะฮะซึ่งผมรู้ว่าอยู่ที่ไหนเว้ย ไม่ใช่ไปดูคลิปใครนะผมไปเจอมาตอนเล่นแบบเล่นรอบอันเนี้ยรอบนอกอะรอบนอกรอบในอะทุย รอบที่ผมเล่นที่ไม่ใช่ save เนี่ยผมมีอีก save เอาเลยแล้วผมคือแบกิวนะฮะ ตอนนี้อากาศหนาว มันอาจจะทำให้ผมตายได้ แต่ผมมีพี่แบล็ก ใส่เสื้อแบล็ก ใส่เกงยีน ขาก๊วย ใส่แว่นดำเดินไปโดยไม่มีร่ม ผมต้องเอาชีวิตรอดผมหนาว และผมก็ไม่รู้ว่าอ้าวโอเค ผมหนาว ผมหนาวมาก ซึ่งผมกำลังจะไปหาของสำคัญในป่าซึ่งมันอันตรายมากคุณเห็นต้นไม้นี้ไหมมันคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราตัดมันปุ๊บ เดี๋ยวโชว์เลยถ้าเราตัดมันปุ๊บ ไม้ก็จะหายไป ดูนะ เราก็จะไปเก็บไม่ทัน โอ้พระเจ้าอะไรครับนี่ก็คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งทำให้ผมขนลุกขนพองไปเลยมันเป็น ทักษะ มันเป็น ต้นไม้พิเศษที่เราตีปุ๊บมันจะหายไปเลยนะฮะ โอเคขวานเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาเนี่ยเจอแล้ว น้องขวานเราหวัดดีขวาน ไปให้โรบินด่วนเลยได้ตังค์ตั้ง250ทุกอย่างตอนนี้มีค่าหมดนะตังค์เนี่ยโอเค quest ต่อไป quest อะไร มีเดอะวิสาเหรอ เอาเลยนะครับ โอเคผมไหนๆก็เรามาหาขนาดนี้แล้วผมไปนี่เว้ยมี fanart หนึ่งแม่งทำกูหา แม่ง concept แม่งมา concept จริงอะเป็นแบบของโนอี้อะเป็นอะไรอะเป็น Black Panther หมาผมชื่อ Black Panther ไงวันนั้นแม่งไฟเสียแม่งอดเลย แม่งหมาตระกูลหมาผมจะเป็น black หมดตระกูลสัตว์ผมจะเป็น black หมดหมาผมชื่อ Black Panther เว้ยเป็นชาววากันดาเว้ย ที่จริงผมเป็นชาววากันดาแต่ผมออกมาทำงานนอกบ้านนอกเมืองเนอะ นี่ไงวิสัท ผมออกมาทำงานนี่เนื้อเรื่องของพี่แบล็กเลยนะเว้ย เขาเป็นชาวไอ้นี่เว้ยชาวเผ่า อะไรวะกูพูดไปเหี้ย โอเคมาวิสาด กูไม่สนใจ cutscene เลยทั้งนั้น wizard ไปไกลเลยกู quest เสร็จแล้วอ้าวชิบหาย อันนี้ดูได้ นั่นกินอะไรอ่ะอ้าวกินอะไรอ่ะ มึงก็เห็นนี่วินเซนต์ อยาก ทำไมมันล็อกล่ะฉันอยากจะไป สำรวจท่อระบายน้ำนี่จังเลยวินเซนต์เชื่อกูอย่าไปเลย ทำไมแจนแม่งหน้าดูดีขึ้นวะสมัยก่อนแม่งหน้าโคตรเหี้ยเลยแจน ฉันคิดว่ากันเทอร์น่าจะมีกุญแจนะ กันเทอร์ คนที่อยู่ที่ museum มาเหรอ ทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นล่ะ เพราะฉันเห็นกุญแจใหญ่ๆขึ้นสนิม กุญแจเก่าใหญ่ๆขึ้นสนิม อยู่ ตกจากกระเป๋าของเขาครั้งหนึ่ง มัน ก็กุญแจมันก็คล้ายๆกับท่อน่ากลัวน่ากลัวนี้ไง เสียง เอาสองพี่น้อง ลูกใครเนี่ยฮะเฮ้ยอย่าเฮ้ยแบล็กมาช่วยแล้ว จีบเด็กได้เปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ใช่โอเค
เอ้ยเดี๋ยวพี่แบล็กไปดูให้นะหนูๆนี่พี่นี่ที่นี่มาจากวันกันด้าเลยนะ พี่นี่มี อะไรวะ
เหล็กเคี้ยอะไรวะจำไม่ได้ <laughs> โอเคตึ๊บเดี๋ยวหมาอยู่ไหนหมาแพนเทอร์ สงสัยน่าอยู่บ้านเราลดน้ำไม่ดิเราไปให้เพนนี่เอ้ยเราไปให้โรบินก่อน
เอ้ยอะไรวะฉันต้องเอาขวานี่ไปด้วยเหรอทำไมฉันไม่ใช้เองวะมันดูดีนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาของซื้อของขาย
เออแม่ เฮ้ยโรบินขวานมาแล้วเอาไปเลย
เฮ้ยนายเจอขวานฉันด้วยแหละโอเคเรื่องของมึง พี่แบล็คเขาไม่สนใจพี่แบล็คเขาจะไปกลับบ้านแล้วไปจีบเพนนี ซึ่งเพนนีเขาชอบนี่บอกว่า ดันเดเลียนน่ะดันเดเลียน เพนนีคงไม่ออกมาข้างนอกหรอกมั้งเพนนีน่าจะอยู่บ้านเฮ้ดอกไม้อันนี้แหละอันนี้ดูดีอันนี้ดูดีสุดโอเคบ้านเพนนีอยู่นี่ หวัดดีเพนนีเธออยู่หรือกูไม่แย่จะแดกโอเคหวัดดีเพนนีเธออยู่หรือ เพนนีไม่อยู่อ่ะอยู่ห้องสมุดเหรอ อาจจะเป็นไปได้โอเคไปดูก่อน เพนนีครับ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 เพนนีเอ้ยถังขยะเป็นของมีค่าครับ โอเคดูก่อน เพนนีแหมเจอพอดีเลยเพนนี นี่เอาไป แดกไปน้อยๆเลยล่ะอย่าลืมนะ เอาละฉันขอกลับบ้านก่อนนะ อยากตกแต่งบ้านเพิ่มนะ แต่ไม่รู้ว่า เนี่ยอยากได้ตังค์เพิ่มเนี่ยไปซื้อดีกว่าซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มซื้อเมล็ดก่อน อันนี้ปลูก12วันทันเปล่าวะ potato ปลูก6วันเอง potato ซื้อมาแม่งเลยดีกว่า potato เนี่ยแค่6วันเอง ซื้อแม่งให้หมดตูดเอาละ43ต้นนะฮะไปลุย แบล็กวันนี้ energy มึงต้องพอนะ ถ้าไม่พอเราปลูกไม่ทันแน่ๆ
เอ้ยฉันเตรียมมาอยู่แล้วนะอาหารเยอะแยะเลยที่บ้านนะนี่ อย่าหาว่าคุยเลยนะ ฉันเนี่ยอยู่ที่วากันดาเนี่ยก็ได้แต่ทำงาน หาเงินเลี้ยงลูก
มึงมีลูกด้วยเหรอ
เอ้ยไม่มี ฉันนะ ฉันเนี่ยเคยเป็นชาวนาชาวไร่แล้วก็มีเพื่อนชื่อจอนชาวไร่ เขานี่สอนวิธีการ สาวแหน ผู้หญิงเยอะแยะเลย
นี่ที่มึงบอกว่าจอนนี่คือจอนอะไรจอน นั่นน่ะเหรอ
เฮ้ยแกรู้จักเหรอวะคนดังนะรู้เปล่าฮะคนดัง เอ้ยอยู่ที่นี่มันก็สุขสบายนะแต่อยากกลับบ้าน ฉันอยากไปหาลูกหาเมีย
มีลูกด้วยเหรอไหนบอกว่ารักเดียวใจเดียว
เอ้ยไม่มีเลยฉันไม่มีเลย เกิดมายังไม่มีเลยฮะ ดูสารรูปฉันสิฉันดำขนาดนี้ฮะ มันจะมีใครมารักฉันวะ วันนี้ฉันจะต้อง จีบคนให้ได้ ไม่งั้น นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของฉันที่จะ หาเลี้ยงลูก หาลูกอยากมีลูก เอ้ยนี่ เห็นไหมแป๊บเดียว ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเสียงดูเศร้าๆอะนะ
เฮ้ยแบล็กมึงเศร้าเนี่ย
เฮ้ยฉันเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่เกิดแล้ว
เอ้ยจริงดิ ฉันว่าฉันจะหาอะไรให้นาย ทำอ่ะนะ ไปตัดต้นไม้เล่นกันไหม นายจะได้มีกล้ามเล่นกล้ามสาวเขาชอบ
เฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตัดต้นไม้แม่งเลยเฮ้ย
เงี้ยว
เลย เอ้ย
ไปนอนดีกว่าแล้วพรุ่งนี้เช้ามาสดใสกว่าเดิม
เฮ้ยนอนกันดีกว่า
นอนราตรีสวัสดิ์แบล็ก
ราตรีสวัสดิ์
ได้แค่นี้เหรอวะโอเคไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่ เอาแหละปลูก6 วันฮะ เอาให้เตรียมพร้อมเอาให้พร้อมทุกอย่าง เช้าวันใหม่สดใสยิ่งกว่าเดิมบอกเลยเห็นไหม
ฉันรู้สึกว่าฉันเกลียดหน้าร้อนมากเลยอะนะฉันอยากได้หน้าฝนน่ะ ได้มีหน้าฝนให้ฉันไหมฮะ ไอชิบหาย แม่งเอ้ยแม่งยอมรดน้ำเนี่ยหน้าร้อนแม่งร้อนจริงๆร้อน โอ้ย ไหนๆฉันก็ว่างแล้วนะฉันจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเรื่องที่ ประเทศวากันดานะสมัยก่อนเนี่ยนะ
เริ่มมาเลย
สมัยก่อน
เอ้ยเร็วๆสิ
มึงก็หยุดกูอยู่นั่นแหละสมัยก่อนนะมันมีอุกกาบาตลูกหนึ่งเว้ย ที่ทำให้ชาวบ้านแตกตื่น
มันยังไงแตกตื่นคือ
เขาบูชาแร่นั่นเขาบูชาอุกกาบาตนั่นเป็นเหมือนพระเจ้าเลย
แล้วทำไมอุกกาบาตนั่นมันทำอะไรได้บ้างอะ
มันเป็น อะไรวะฉันก็จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันเป็นแร่ไวเบเนียมซึ่งไอ้ไวเบเนียมนั่นนะ มันทำโลกกัปตันอเมริกา ฉันว่าฉันเลิกเล่าดีกว่า วันนี้ฉันว่าฉันจะไปลงเหมืองอะนะแถวบ้านฉันเนี่ยเอ้ย
ไหนมึงบอกมึงจะเลิกไง
เอ้ยนั่นแหละเดี๋ยวอยากคุย มันน่ะเมา มันมากเลยการคุยครั้งนี้นะที่บ้านฉันเนี่ยนะเป็นบ้านที่แบบบ้านไม้ใหญ่ๆเลยนะ แล้วฉันต้องมาทำงานที่นี่เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าฉันน่ะ
ฉันอะไร
ฉันน่ะ
ฉันอะไร
ฉันก็ไม่รู้
วู้อะไรเนี่ย
ช่างมันเถอะไหนๆฉันก็มาแล้วนะฉันจะเล่าประเทศที่ฉันอยู่ให้ฟังนะ ประเทศของฉันเนี่ยนะ อยู่ ที่รกกันดารมีความเจริญรุ่งเรืองนิดหน่อยอะนะแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันแบบมั่งมีสีสุข
ที่ประเทศนายในไวเบเนียมนี่ถือว่าเป็นพระเจ้าเลยใช่ป่ะ
ใช่ถือว่าใช่อะนะ ถึงจะบอกอย่างนั้นก็เถอะฉันไม่คิดว่ามันเป็นแบบนั้นเลยอะนะ ฉันเห็นเขาทำชุดจากไวเบเนียมนั่นน่ะฉันอยากใส่บ้างอะนะ
เฮ้ยนายเคยใส่บ้างวะ
ไม่เคยอะ ฉันเป็นจรชาวไร่อะเห็นว่าราชาเท่านั้นอะนะ ฉันเห็นต้องกษัตริย์เท่านั้นที่จะใส่ชุดนั้นได้
แล้วนายไม่อยากจะลองเป็นกษัตริย์บ้างเหรอ
ก็นะฉันเป็นชาวนาชาวไร่ฉันไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องพันนั้นหรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอเคนะเราลงเหมืองมาเจอแต่สลามเลยเว้ยไอชิบหาย เอ้ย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  ตายหาสักที เมื่อไหร่เราจะเจอทางลงวะเฮ้ยแบล็กมึงแน่ใจนะว่าทางลงอยู่แถวเนี้ย
อันน่ะเห็นไหมเห็นไหมพูดถึงก็มาเลยแหมลงเลย
อาจจะโอ้ย copper เพียบเลย อ๋ออะไรมีของแดกแล้วกันอุ้ย เราต้องแดกแล้วก็ไป มุ่งไปข้างหน้าไปหา copper copper ที่รักของฉัน เพราะว่า2วันตอนหนึ่งดีไหม Stardew เนี่ย2วันตอนหนึ่งแล้วกันเนอะจบวันนี้เสร็จก็ตัด part เลยเนอะ ก็อย่างที่บอกฮะเดี๋ยวผมจะ cast เกม horror ฮะผมบอกแล้วว่าครบหมื่นจะ cast เกม horror นะเอา horror แบบไหนบอกมาเลย ซึ่งผมไม่ถูกกับเกม horror อยู่แล้วไงผมเป็นคนขี้กลัวอยู่แต่ในบ้านเนี่ย แม่งความมืดนี่กูเห็นแม่ง คุณเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้คุณฟังพวกคุณฟังเว้ย มีวันหนึ่งเว้ยคือผมอยู่บ้านเก่าไงแล้วบ้านเก่ามันเป็นแบบที่แบบมันจะมีทางยาวอ่ะสลับไปที่ไปห้องน้ำใช่ไหมแล้วแม่งไฟแม่งดับอ่ะ แต่ไฟห้องน้ำยังเปิดไงแล้วมันเป็นทางยาวอ่ะผมอยู่เหมือนผมไปวิ่งแบบกีฬาสีไอ้เหี้ยแม่งแบบนับเหมือนนับถอยหลังอ่ะตืดตืดแม่งวิ่ง แม่งวิ่งไปเลยกูวิ่งด้วยความกลัวแม่งแบบกลัวแม่งจะมีอะไรอยู่ในเงามืดนั้นอ่ะ แม่งกลัวแบบกลัวจนขี้แตกขี้แตนเลย แม่งวิ่งแบบวิ่งแบบยีแม่งยิ่งกว่า The Flash อีกอะวิ่งไปแม่งแล้วมันเป็นพื้นไม้ไงแล้วแม่งผมไปปลุกคนอื่นอะทุกวันเลยแบบเวลาผมไปปวดท้องขี้ปวดท้องฉี่อะไรเงี้ยแม่งผมวิ่งไป เป็น The Flash แม่งวิ่งไป แล้วมันมีครั้งหนึ่งเว้ยที่ผมวิ่งไปแล้วมันไอ้นี่เว้ยตู้แม่งล้มไอ้สัตว์ตู้ล้ม ล้มแล้วแม่งในตู้มันเป็นตู้ใหญ่คือแบบใหญ่กว่าตัวผมอะใหญ่แบบใหญ่ชิบหายเลยซึ่งนั่นคือวีรกรรมใหญ่ยักษ์ครับที่ The Flash ได้ทำไว้นะเป็นตู้ล้มแบบแล้วจานแม่งแตกหมดอะ ผมก็โดนดิผมโดนยับเลย <laughs> อย่าให้เล่า อย่าให้เล่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่าให้เล่านะจ๊ะ โอ้โหวัน เอาหวัดดีป้าป้า <laughs> หลังจากนั้นจะเรียกตัวเองว่า The Flash I am the Flash ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเว้ยไม่ว่าผมจะทำผิดไปแค่ไหนเว้ยผมยังวิ่งเว้ยยังวิ่งแบรี่วิ่งสิแบรี่ไม่ใช่วิ่งวิ่งแบบวิ่งอะไรวะไปห้องน้ำอ่ะวิ่งวิ่งไปทุกรอบอ่ะ <laughs> โอเคเฮ้ยอ๋อ น่าใช้300 300โอเคเรากลับบ้านกันก่อนเนอะ ฉันเล่าวีรกรรมของฉันไปแล้วนะแบล็กนายมีวีรกรรมกับเขาไหม
เอ้ยฉันยังไม่คิดเลยนะ สมัยก่อนนะเหรอ ฉันมีวีรกรรมนะแต่ฉันจำไม่ได้แล้วเอาหน้าพูดหน่อยฉันไม่พูดเอ้ย เฮ้ยแม่บังคับให้ฉันพูดเดี๋ยวฉันจะออกจากเกมเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นกูนี่แหละเป็นคนบังคับ
เอาเหรอ
โอเคฮะวันนี้ขอตัดคลิปก่อนฮะตัดคลิปก่อนเงียบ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 เก็บก่อนครับโอเคนอนครับนอนนอนนอนเฮ้ยโอ้โหสวัสดีแบ็คแพนเทอร์แบ็คแพนเทอร์สวัสดี ฉันยังไม่ได้ลูบหัวนายเลยแบ็คแพนเทอร์ฉันขอลูบหัวนายหน่อยมึงให้กูลูบดิเดี๋ยวกูต่อยแม่ง หนีไปไหนมึงหนีไปไหน โอ้โหแม่งสมก็เป็นชื่อแบ็คแพนเทอร์ยิงแม่งโอ้โหเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากโอเคในถ้ำนี้ยังไม่มีอะไร เรายังไม่มีนี่นะฮะ ไออะไรวะ ดีเวนเทียสแม่งยังไม่มาบ้านเราเว้ย โอเค ตัด part นะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไประบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะกดแชร์นะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะ
เออ